สวัสดีครับพบกันเช่นเคยกับรายการเดินหน้าประเทศไทยนะครับผมพัฒน์จึงการกุลอยู่กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังในวันนี้ครับ เรา จัดรายการกันในช่วงที่สถานการณ์ภัยแล้งกำลังค่อนข้างที่จะหนักหนาสาหัสทีเดียวสำหรับพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศเกิดทั้งปัญหาภัยแล้งอากาศร้อนจัดในหลายพื้นที่แล้วก็ปัญหาหมอกควันไฟป่าที่เกิดขึ้นในหลายจุดนะครับโดยเฉพาะทางพื้นที่ภาคเหนือ วันนี้เราจะคุยกับหน่วยงานที่มีส่วนในการรับผิดชอบแก้ปัญหานี้ก็คือทางกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเราอยู่กับท่านอธิบดีวราวุฒิขันติยานันท์นะครับสวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
สวัสดีครับ
ช่วงนี้ภารกิจงานหนักหน่อยนะฮะ
ก็เป็นปกติของช่วงฤดูแล้ง
ทั้ง ครับเรื่องของทั้งปัญหาหมอกควันไฟป่าแล้วก็ภัยแล้งเองตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไงบ้างครับท่านช่วยฉายภาพให้พี่น้องได้ทราบหน่อยฮะ
ครับ ปกติช่วงฤดูแล้งเนี่ยจะมีภัยธรรมชาติอยู่3อย่างนะครับ
ครับ
อย่างที่1เลยคือเรื่องของปัญหาไฟป่าและหมอกควันนะครับก็จะเริ่มประมาณกุมภามีนาแล้วก็ไปจบที่เมษานะครับอันที่2คือเรื่องของภัยแล้งในช่วงฤดูแล้งนะครับอันนี้ก็ปกติเพราะว่าผ่านฤดูหนาวมาฝนไม่ตก
ครับ
พอเข้าสู่ฤดูร้อนนี่ก็พื้นที่ดินต่างๆก็แห้งไปหมดนะครับส่วนที่3คือเรื่องของพายุฤดูร้อนนะครับก็จะเกิดขึ้นเป็นครั้งคราวในช่วงนี้เนื่องจากมันจะมีความกดอากาศสูงจากประเทศจีนกระแทกเข้ามาเป็นระยะระยะนะครับซึ่งก็เป็นข้อดีนะครับทั้งข้อดีและเสียสำหรับตัวความกดอากาศสูงที่กระแทกเข้ามาประการที่1คือเขาจะช่วยระบายเรื่องของหมอกควันให้ด้วยนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงสักประมาณสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยภาคเหนือนี่เคลียร์เลยนะครับเรื่องหมอกควัน
ครับ อ๋อเพราะมีฝนตกลงมา
นะครับ ใช่มีฝนตกลงมาแล้วก็มีตัวความปั่นป่วนของกระแสอากาศนะฮะเนื่องจากตัวไฮเบรกลงมาเนี่ยนะครับ
อ๋อครับ
แต่น่าเสียดายที่ก็ยังมีการเผากันอยู่ นะครับข้อมูล
เกิดจากฝีมือของพี่น้องนี่แหละมนุษย์เนี่ยนะฮะ
ใช่ล่าสุดเนี่ยนะครับโดยเฉพาะทางชายแดนที่ติดต่อกับประเทศพม่าเนี่ยนะครับ
ครับ
ทั้งฝั่งเราและฝั่งพม่านะครับยังมีการเผากันอยู่ทำให้เมื่อช่วงสองวันที่ผ่านมาเนี่ยตัวหมอกควันมีความหนาแน่นเพิ่มมากขึ้นอีกนะครับก็ไปแตะที่120ไมโครกรัมอีกนะฮะก็เป็นช่วงสุดท้ายแล้วล่ะครับนะครับ
ครับ
สำหรับสถานการณ์เรื่องของหมอกควันเนี่ยนะครับคิดว่าภายในสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับสถานการณ์คงคลี่คลายเข้าสู่ภาวะปกติ
ครับ
มี2สาเหตุนะครับเหตุหนึ่งเนี่ยช่วงนี้มันจะมีเรื่องของความกดอากาศสูงที่กระแทกเข้ามาบ่อยครั้งขึ้นนะครับ
ครับ
ประการที่2เนี่ยตัวที่เขาเรียกว่า inversion temperature inversion ที่มันไปกด
ครับ
ตัวหมอกควันไว้เนี่ยไม่ให้ระบายออกจากภูเขาเนี่ยพอเข้าเมษาแล้วเขาจะเปลี่ยนนะครับตัว inversion จะค่อยๆลดน้อยลงเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอกควันต่างๆนี่ก็จะถูกระบายขึ้นไปได้เองโดยธรรมชาติ
ครับ เพราะฉะนั้นสถานการณ์หมอกควันน่าจะเริ่มดีขึ้นยิ่งโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าพี่น้องประชาชนให้ความร่วมมืออย่าไปเผา
ใช่ครับ
ต้นไม้เผาป่าอะไรนะฮะแล้ว
แต่ตรงนี้ก็ยังไม่ไว้วางใจนะครับเพราะว่าทางฝนหลวงเองเนี่ยก็ยังต้องปฏิบัติการอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าขณะนี้ยังมีอีก4สถานีนะครับใน3จังหวัดที่มีความหนาแน่นของหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับ
ครับ ครับ อ๋อ
เพราะฉะนั้นฝนหลวงเองก็ดีนะครับกองทัพอากาศเองก็ดีที่ร่วมมือปฏิบัติการกันอยู่ขณะนี้นะครับในเรื่องของความพยายามที่จะทำให้เกิดฝนและก็ระบายอากาศเนี่ยแล้วก็มีทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับหน่วยงานภาคเกษตรที่ลงไประดมรณรงค์เรื่องชะลอการเผาอะไรต่างๆขณะนี้ยังต้องดำเนินการอยู่ต่อไป
ครับ ก็คือพร้อมขึ้นบินในจุดที่ยังมีปัญหาหมอกควันอยู่
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับแล้วสถานการณ์ภัยแล้งล่ะครับท่านอธิบดีตอนนี้เป็นไงฮะ
ภัยแล้งเนี่ยนะครับหลายๆคนยังมองดูว่าปีนี้เรื่องแล้งรุนแรงนะครับแต่ถ้ามองดูสถิติจริงๆแล้วเนี่ยปีนี้ก็ยังน้อยกว่า2ปีที่ผ่านมานะครับสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยนะครับขณะนี้อาจจะมีการประกาศสถานการณ์ภัยแล้งภัยพิบัตินะครับเนื่องจากความแล้งเนี่ยไปอยู่ที่ประมาณ32จังหวัดนะครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้วในเวลาเดียวกันถึง34จังหวัดถึง50จังหวัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับเรียกว่าแล้งปกตินะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็พื้นที่ที่ ได้รับฝนเราดูช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับปริมาณน้ำฝนอยู่ในเกณฑ์ปกติ ถึงสูงกว่าปกติเล็กน้อยนะครับในบริเวณพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับจะมีต่ำกว่าค่าปกติก็ทางภาคใต้นะครับซึ่งขณะนี้นะทางกรมฝนหลวงการบินเกษตรเองก็กำลังเคลื่อนพลลงไป
ครับ
ดูแลทางภาคใต้นะครับจะมีการตั้งหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงเพิ่ม
ครับ
นะเรามีตอนนี้เรามีอยู่ที่ประจวบ1ทีมนะครับดูแลภาคใต้ตอนบน มีอยู่ที่สุราษฎร์1 ทีมดูแลตอนกลางนะครับขณะนี้มีการร้องขอจากทางตอนล่างนะครับอย่าง
ครับ
ปัตตานีนะครับนราธิวาสอะไรต่างๆแล้วเนี่ยเราก็เลย เพิ่มหน่วยปฏิบัติการที่หาดใหญ่อีก1หน่วยนะครับในช่วงนี้ก็จะดูแลภาคใต้เป็นพิเศษหน่อยเพราะว่า
เนื่องจากปริมาณฝนจะน้อยกว่าพื้นที่อื่น
ปริมาณฝนน้อยและก็มีการร้องขอมาจำนวนมากด้วยครับ
ครับ แต่ก็แปลว่าพื้นที่อื่นเองทางกรมฝนหลวงเองก็ให้ความสำคัญเหมือนกัน
ใช่ครับ
ก็ติดตามดูตลอด
พื้นที่อื่นนี้เราวางกำลังหมดอยู่แล้วนะครับภาคเหนือ2หน่วยมีเชียงใหม่กับพิษณุโลกนะครับภาคกลางนี่อยู่ที่นครสวรรค์ซึ่งกำลังจะย้ายไปที่ลพบุรีแล้วก็ไปตั้งเพิ่มที่กาญจนบุรีนะครับ
ครับ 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 ครับ
ภาคอีสานนี่เราตั้งที่ขอนแก่นกับที่นครราชสีมานะครับแล้วก็ส่วนภาคใต้นี่จะมีที่ระยองจันทบุรี
เพราะเมื่อกี้เราคุยกันนอกรอบนี่อากาศน่าจะร้อนจัดที่สุดปีนี้ก็ช่วงนี้แหละฮะสงกรานต์พอดีเลยกลางเดือนเมษายนนะครับ
นะฮะ ก็ ใช่ครับใช่ใช่
แล้วเมื่อกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังมีคณะผู้เชี่ยวชาญด้านการดัดแปรสภาพอากาศของโลกเขาเดินทางมาประชุมกันที่บ้านเราด้วยอยากให้ท่านอธิบดีใช้เวลาสักเล็กน้อยช่วยสรุปผลการประชุมให้ได้รับทราบกันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างครับมีอะไรคืบหน้าบ้าง
ครับจะเชื่อมโยงให้นิดหนึ่งนะครับ ปัญหาหมอกควันต่างๆที่ทุกประเทศนะครับที่
ครับ
pollution ต่างๆที่เข้าไปในบรรยากาศเนี่ยมันไปทำลายสมดุลธรรมชาติทำให้ฝนตกแปรปรวนนะครับอะไรเมฆต่างๆไม่ก่อตัวอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
ครับ
ขณะเดียวกันก็เกิดภาวะเรือนกระจกนะฮะทำให้โลกร้อนขึ้นมาภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เกิดเฉพาะบ้านเราแต่เกิดทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นระยะหลังๆมาเนี่ยจะเห็นว่าตัวประเทศที่มีการดัดแปรสภาพอากาศ
ครับ ครับครับ
คำว่าดัดแปรสภาพอากาศนี่ก็หมายถึงว่าทำฝนบ้างทำหิมะบ้าง ยับยั้งลูกเห็บบ้างนะครับ เปลี่ยนทางเดินพายุบ้างอะไรต่างๆแล้วเนี่ยที่มนุษย์พยายามที่จะแก้ไขปัญหาที่ภัยพิบัติที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นเนี่ย
ครับ
ขณะนี้ทุกมีประเทศเพิ่มขึ้นมาถึง52ประเทศในโลกขณะนี้นะครับที่กำลังดัดแปรสภาพอากาศอยู่
ช่วยกัน เป็นภาคีสมาชิกกัน
นะครับก็คือช่วยประชาชนของตนเองนะครับซึ่งประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งนะครับที่เราทำนี้มานานแล้วนะน่าจะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยทรงเล็งเห็นสถานการณ์ตรงนี้มาเมื่อสัก60ปีที่แล้วแหละนะครับ
ครับ ครับครับ ครับ
ว่าเหตุการณ์ตรงนี้จะต้องเกิดขึ้นแน่จึงได้ค้นคิดวิจัยกรรมวิธีการทำฝนหลวงที่เหมาะสมกับประเทศไทยเนี่ยไว้ล่วงหน้าทำให้วันนี้เรามีหน่วยงานขึ้นมาดูแลนะครับก็ในการประชุมครั้งนี้เนี่ยเนื่องจากองค์การอุตุนิยมวิทยาโลกเนี่ยเขาเป็นแม่บทอยู่
ครับ
นะครับเขาก็จะตั้ง ทีมนักผู้เชี่ยวชาญขึ้นมานะครับ9คน นะ9คนนี้ก็เลือกจากประเทศที่มี การยอมรับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศมากซึ่ง ประเทศไทยก็ถือว่าได้รับเกียรติเป็นหนึ่งใน9คนที่เข้าไปร่วมประชุมในครั้งนี้นะครับ
ครับครับ
ก็มาสุมหัวกันนะครับว่าเราจะ กำหนดทิศทางและอนาคตของการดัดแปรสภาพอากาศของโลกอย่างไร
มีข้อสรุปอะไรสั้นๆครับ
ก็มีสรุปว่านะครับขณะนี้ทุกหน่วยมีทั้งโลกเนี่ยมีสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งก็คือวิจัยอย่างเดียวอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ ปฏิบัติการอย่างบ้านเราเนี่ยเน้นด้านปฏิบัติการนะครับเพราะฉะนั้นสองกลุ่มเนี่ยเขามีมุมมองว่าควรจะมาร่วมมือกัน
อืมอืม
นะครับก็คือทางปฏิบัติการเองเนี่ยควรจะมี ดีไซน์ในเรื่องของการปฏิบัติการเพื่อหวังผลเพื่อวัดผลมากขึ้นนะครับซึ่งในที่สุดแล้วเนี่ยมติก็คือเห็นชอบที่จะเลือกประเทศไทย
อ๋อ
เลือกพื้นที่ทางเหนือของประเทศไทยเนี่ยแหละเป็น
ครับ นำร่อง
พื้นที่นำร่องประมาณนั้นนะครับเพื่อทำการทดลอง
ครับ ครับ
แล้วก็จะมีนักวิทยาศาสตร์มาเอาเครื่องมือเครื่องไม้ที่ทันสมัยมาร่วมกัน เพื่อสร้างองค์ความรู้ขึ้นมาว่าไอ้ตัวฝุ่นละอองทั้งหลายแหล่เนี่ยทั้งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นทั้งที่มนุษย์ไปพยายามดัดแปลงสภาพอากาศมันมีผลต่อเมฆและฝนอย่างไร
และเราจะทำยังไงเพื่อจะดัดแปลงสภาพอากาศให้เหมาะกับพื้นที่กับประชาชนตรงนั้นที่สุด
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นประโยชน์ที่เราได้รับก็คือว่าองค์ความรู้นี้มันตรงกับการพัฒนาฝนหลวงพอดีนะครับ
ครับ ครับ ครับถ้าอย่างนั้นท้ายที่สุดนี้เนื่องจากเวลาเราค่อนข้างสั้นนะครับท่านอธิบดีอยากให้ฝากให้ประชาชนมั่นใจสำหรับปัญหาภัยแล้งที่ยังอยู่ในขณะนี้เนี่ยทางกรมฝนหลวงเองพร้อมจะดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปด้วยกันเชิญเลยครับทิ้งท้ายั
ครับอันน้นแน่นอนเลยนะครับในเรื่องของหน้าที่ความรับผิดชอบของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเนี่ยแต่ต้องเรียนว่าไม่ใช่กรมฝนหลวงที่เดียวนะครับเรามีทั้งกรมชลประทานมีทั้งกรมทรัพยากรน้ำอะไรต่างๆที่ร่วมมือช่วยเหลือกันแต่สิ่งหนึ่งที่จะประสบความสำเร็จได้ดีและรวดเร็วคือประชาชนเองนะครับที่ต้อง
ครับ
ขอความร่วมมือนะครับในเรื่องของการ รู้คุณค่าของน้ำนิดนึงแล้วก็ใช้น้ำอย่างรู้คุณค่ารู้จักการเก็บถนอมฝนที่ตกลงมาในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยผมเชื่อว่าเหลือเฟือนะครับเพียงพอที่จะดูแลทั้งด้านการเกษตรทั้งด้านน้ำดื่มน้ำใช้ไปตลอดนะครับ
ครับ ครับ ได้ครับวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านอธิบดีวราวุธเป็นอย่างยิ่งนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับ
กรมฝนหลวงและการบินเกษตรก็ได้ย้ำให้กับพี่น้องประชาชนได้มั่นใจนะครับว่าปัญหาภัยแล้งนี้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะทางกรมฝนหลวงเองพร้อมจะดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่แล้วเราก็จะผ่านพ้นสถานการณ์ภัยแล้งนี้ไปได้ทุกคนด้วยกันนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับรายการเดินหน้าประเทศไทยพบกันใหม่โอกาสหน้าผมพัชจินการกุลท่านอธิบดีและทีมงานทุกคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ